เสร็จสักทีขอบคุณลุงมากนะครับที่มาช่วยกันทั้งที่เพิ่งรู้จักกันแค่วันเดียวแท้
ไม่เป็นไร พอดีลุงเองก็เบื่อเบื่อว่างๆไม่มีอะไรทำอยู่พอดี และอย่างหนึ่ง ตอนเช้าพ่อหนุ่มก็ช่วยลุงไว้ ลุงเองก็อยากจะตอบแทนเองบ้าง
ให้ลุงระวัง เป็นไรไหมครับลุง
โอ้ยเกือบไปแล้ว ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
มาครับเดี๋ยวผมพาข้ามเองครับ แต่ผมช่วยใครเนี่ยผมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยนะครับ อีกอย่างลุงก็เป็นผู้ใหญ่แล้วด้วยครับผมเกรงใจนะครับ เอาเป็นว่าผมให้ค่าที่คุณลุงมาช่วยผม300 บาทแล้วกันนะครับ จริงๆผมอยากให้ลุงมากกว่านี้นะครับแต่ว่า รอร้านผมขายดีก่อนนะครับ นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ลุงช่วยเองอ่ะ ไม่ใช่ว่าลุงอยากจะได้เงินนะ ลุงก็อยากจะช่วยคืนบ้าง นะและอย่าง ลุงอ่ะก็อยากจะรู้จักเองมากขึ้นก็แค่นั้นเอง
อยากรู้จักผม ทำไมเหรอครับ
จริงๆอ่ะลุงกำลังตามหาคุณไปช่วยงานบางอย่างของลุงอยู่พอดีแล้วลุงก็คิดว่า เองอ่ะท่าทางเป็นคนดี น่าจะช่วยงานของลุงได้
ช่วยอะไรเหรอครับ
ฝัน นี่ฝันไม่โกรธดีมใช่ไหม ที่ดีมไปแต่งงานกับไอริสอะ
ไม่ค่ะ ฉันรู้ว่าคุณไม่ได้รักมัน และฉันก็รู้ว่าคุณทำเพื่ออะไร
เฮ้ย รีบปิดเดี๋ยวนี้นะด้วย
ไอ้ทุเรศที่แท้เนี่ยแกก็หลอกผู้หญิงนี่เองถึงว่าจัดงานแต่งได้กระจอกมากเลยเสียเวลา
ฝีมือใครวะ เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ฝีมือฉันเอง
คุณพ่อ
ทีนี้ แกตาสว่างเนี่ยทีนะไอริส ผู้ชายคนเนี้ยเขาไม่ได้รักแกเลยจริงๆ
ฉันขอยกเลิกงานแต่งทั้งหมด
ไอริสนี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย คุณยกเลิกงานแต่งแบบเนี้ยคุณไม่อายคนอื่นเขาเหรอ
คนที่ต้องอายอ่ะ คือคุณไม่ใช่ฉัน
ที่รักไปกันเถอะค่ะ ใครใช้ให้เธอโง่โดนพวกฉันหลอกเองอยากยกเลิกงานแต่งเองก็ตามใจ อยากขึ้นชื่อว่าเป็นม่ายขันหมากแล้วก็คงไม่มีผู้ชายคนไหนอยากแต่งงานกับแม่ม่ายขันหมากหรอกอยาก
คนอย่างฉันอะไม่ได้จนตรอกขนาดนั้นหรอก ก็แค่ผู้ชาย เลือกผิดก็แค่เลือกใหม่
หรอแล้วไหนล่ะผู้ชายใหม่ของเธอ
ผมอยู่นี่ครับ
คุณไอริสครับ ไหนๆคุณก็โสดแล้ว แต่งงานกันนะครับ
ตกลงค่ะ
เฮ้ยไอ้หน้าจืดนี่แกเป็นใครวะ
ไอเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจเขาตามจีบไอริสลูกสาวของฉันมาสักพักแล้ว
นักธุรกิจงั้นเหรอ ฉันก็เป็นนักธุรกิจทำไมฉันไม่เคยรู้จักไอ้หมอนี่เลยวะ
ไอเขาเป็นนักธุรกิจหน้าใหม่เขาเพิ่งกลับจากเมืองนอก นายไม่มีทางรู้จักเขาหรอก และนายก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักเขาด้วย เพราะแต่นี้ต่อไป นายก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเกี่ยวข้องกับลูกสาวฉันอีกต่อไปแล้ว นายกับคนรักของนาย ออกไปจากงานแต่งของลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้
ไปกันเถอะค่ะที่รัก
คุณพาฉันมาที่นี่ทำไมคะ
ผมก็ต้องพาคุณออกมาข้างนอกบ้างสิครับ จะได้กลบข่าวลือที่ว่าเราแต่งงานกันปลอมๆเนี่ย
แต่เราก็แต่งงานกับปลอมๆจริงๆเนี่ยค่ะ
เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกครับ เรื่องสำคัญที่สุดคือผมรับปากคุณพ่อคุณไว้ ว่าผม จะปกป้องคุณไม่ให้ใครมาเหยียดหยามคุณได้ครับ
แล้ว นายเป็นใครเหรอ ทำธุรกิจอะไรแล้วมารู้จักพ่อฉันได้ยังไง
จริงๆแล้ว ผมไม่ใช่นักธุรกิจหรอกครับ ผมเป็นแค่ พ่อค้าขายเฟรนช์ฟรายทอดนะครับ
อะไรนะ แล้วอย่างนี้ที่พ่อฉันไปประกาศว่านายเป็นนักธุรกิจนี่ก็เป็นเรื่องโกหกอะสิ แล้วถ้ามีคนอื่นรู้ขึ้นมานายจะทำยังไงอะ
คือ คุณไอริสไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะครับ ผมสัญญาครับ ว่าผมจะไม่ทำให้คุณขายขี้หน้าแน่นอนครับ คุณไอริสรอแป๊บหนึ่งนะครับ คุณไอริส ปั่นจักรยานเป็นหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเลยอะแล้วฉันก็ปั่นไม่เป็นด้วย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมสอนเองครับ ขึ้นเลยครับ
จะดีเหรอคะฉันกลัวมันล้มอะ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมไม่ปล่อยให้คุณล้มหรอก
สนุกมากเลยอะวันหลังเรามาหัดกันอีกนะ
ได้สิครับ ถ้าคุณไอริสอยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำเอง
ขอบใจนะ ตั้งแต่เกิดมาชีวิตฉันมันก็วนอยู่แต่กับเรื่องธุรกิจ มีแต่เรื่องให้เครียด ไม่ได้ทำอะไรสนุกสนุกแบบนี้มานานละ จะมาเจอนายนี่แหละ
อ้าวบังเอิญจังเลยว่ะไม่คิดว่าจะเจอคนเคยๆแถวนี้
นี่คุณ พูดจาอะไรระวังปากด้วยนะครับ ให้เกียรติภรรยาผมด้วย
<laughs> ภรรยา นี่พวกแกสองคนคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าพวกแกสองคนน่ะไม่ได้แต่งงานกันจริงๆ สงสัยจะไม่ได้ยินข่าวลือของตัวเองสินะ <laughs> เขาลือกันในทั่วว่านักธุรกิจสาวแต่งงานหลอกๆ
ข่าวลือมันก็แค่ข่าวลือแหละ พวกเราสองคนแต่งงานกันจริงๆเลิกพูดจาเหลวไหลได้ละ
ฉันไม่ได้พูดจาเหลวไหลเว้ย ฉันพูดความจริง อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าพวกแกสองคนน่ะไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจริงๆ
เราสองคนเป็นสามีภรรยากันจริงๆ
ฉันไม่เชื่อหรอก ถ้าอยากให้ฉันเชื่อนะ ก็ลองพิสูจน์ให้ดูสิ
อยากให้ฉันพิสูจน์เหรอ ได้เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว ฉันเชื่อก็ได้ว่าพวกเธอสองคนน่ะเป็นสามีภรรยากันจริงๆ แล้วที่บอกอะว่าไอ้หมอเนี่ยเป็นนักธุรกิจอะ จริงหรือเปล่า
ไอเขาจะทำธุรกิจอะไรอ่ะมันก็เรื่องของเขานายจะอยากรู้ด้วยทำไมล่ะ
ฉันก็แค่อยากรู้นี่ว่าไอ้หมอเนี่ยมันเป็นนักธุรกิจจริงๆหรือว่าเป็นนักธุรกิจเก๊กันแน่ ว่าไงเลยหน้าจืด แกกล้าพาฉันไปชมธุรกิจของแกหรือเปล่า ก็ได้ครับ ได้ เดี๋ยวฉันไปรอที่รถ รีบตามมานะ
ไอ้ นายไปรับปากมันอย่างนั้นได้ไงอะ แบบนี้เราสองคนก็แย่สิ
คุณไอริสเชื่อใจผมนะครับ
อ้าวคุณไอซ์สวัสดีครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
เชิญเลย ทีนี้เชื่อหรือยัง ว่าผมมีธุรกิจจริงๆไหนๆก็มากันแล้ว เข้าไปดูธุรกิจของผมหน่อยไหม
ไม่เป็นไร ฉันไม่ว่างอ่ะ โถ่ย
เฮ้ยจะรีบไปไหน ไม่ดูธุรกิจของผมก่อนเหรอ
นี่มันอะไรกันนะคะ ไหนคุณบอกว่าคุณเป็นแค่พ่อค้าเฟรนช์ฟรายมะละกอทอดธรรมดาไม่ใช่เหรอคะ
ตอนแรกก็ใช่นะครับ แต่เรื่องนี้ ต้องขอบคุณคุณพ่อของคุณเลยนะครับ ที่เงินของท่านทำให้ผมมีโรงงานเร็วขนาดนี้ครับ
คุณพ่อ
ฮะ ลุงจะให้ผมเป็นเจ้าบ่าวให้ลูกสาวลุงงั้นเหรอครับ
ก็แค่เป็นหลอกๆช่วยกู้นะให้ลูกสาวลุงเฉยๆลูกสาวของลุงอ่ะโดนหลอก ลุงก็อยากให้เองอ่ะไปช่วยรักษาหน้าให้ลูกสาวของลุง ถ้าเองช่วยรักษาหน้าของลูกสาวของลุงได้ ลุงก็จะช่วยเอง ทำเฟรนช์ฟรายมะละกอเนี่ยให้เป็นธุรกิจได้
จริงเหรอครับลุง ลุงจะช่วยผมจริงเหรอครับ
จริงสิวะ คุณอย่างลุงเนี่ยพูดคำไหนคำนั้นเว้ย <laughs> เพียงแค่เองอ่ะช่วยปกป้องลูกสาวของลุงแล้วก็รักษาหน้าของลูกสาวลุงได้
ตกลงครับลุง
ให้มันได้อย่างนี้สิวะ
แบบนี้นี่เอง คุณพ่อนี่รอบคอบไม่เบาเลยนะคะ
พ่อเนี่ยทำได้ทุกอย่างแล้ว เพื่อหักหน้า คนที่มันทรยศลูก
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
งั้นเดี๋ยวพ่อขอตัวก่อนนะ
ฉันขอบคุณนายมากนะที่ช่วยฉันไม่ให้แฟนเก่าฉันมาเยาะเย้ยฉันได้อะ ถึงแม้นายจะทำไปเพื่อแลกกับธุรกิจนี้ก็ตาม ฉันผิดเองแหละที่ฉันดูผู้ชายไม่ออก
เดี๋ยวสิครับคุณไอริส จริงอยู่ครับ ที่ผมช่วยคุณไปทุกอย่างเพื่อแลกกับธุรกิจของผม ผมไม่ได้มาหลอกคุณนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่ผมทำไป มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ผมจริงใจกับคุณมากเลยนะครับ
นายพูดจริงเหรอ
ผมพูดจริงครับ ผมรู้นะครับ ว่าคุณโดนผู้ชายหลอกมา ทำให้คุณไม่ค่อยเชื่อใจใคร
มันไม่ใช่ว่าฉันไม่กล้าเชื่อใจใครหรอก แต่ฉันกลัวว่าถ้าฉันให้ใจใครไปแล้ว ฉันจะโดนหักหลังอีก
คุณไอริสพูดแบบนี้ หมายความว่าไงครับ
ฉันกลัวว่าถ้าฉันชอบนายแล้ว ฉันจะต้องเสียใจอีก
คุณไอริส
ฉันขอโทษนะ ฉันไม่น่าพูดแบบนั้นออกไปเลย ฉันขอตัวนะ
เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งไปครับ ถ้าคุณไอริสชอบผม แสดงว่าเราสองคน ก็ใจตรงกันสิครับ
นี่นาย
ผมก็ชอบคุณไอริสเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ ตอนนี้เราสองคนจะเป็นสามีภรรยากันหลอกๆ แต่อนาคต ก็ไม่แน่นะครับ ให้โอกาสผมนะครับ